สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สนใจหารถแบบผ่อนไว้ใช้งานนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปเช็คได้เลยครับ มีรถให้เลือกชมมากมายนะครับ จัดทุกคันดันทุกเคสนะครับ ปรึกษาไฟแนนซ์ได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ ชวนชมในส่วนของกระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะครับ เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ เครื่อง 2.7 เบนซิน เป็น CNG เกียร์ธรรมดาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งมาพร้อมเลยครับ ปี 2012 นะครับ 199,000 บาทนะครับ เครดิตดีผ่อนได้เลยครับ 4,000 บาทโดยประมาณนะครับ 6 ปีนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่แถวบางใหญ่นนทบุรีนะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ จัดทุกคันดันทุกเคสนะครับ ปรึกษาไฟแนนซ์ได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ ใต้ล่างก็จะมีลิงก์ มีไลน์ มีช่อง YouTube มีเพจนะครับ เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาได้ครับ มีรถให้เลือกชมเยอะ คันนี้สภาพสมบูรณ์งามๆครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มี CNG อยู่ใต้ท้องกระบะนี่นะครับ ติดตั้งไว้เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ 3 ลูกครับก็ ขับไกลได้สบายครับ ไม่ต้องแวะบ่อยครับ เอาเป็นว่าชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับสำหรับกระบะเน้นใช้งานอึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายแถมเป็น CNG ถ้าท่านสนใจเข้าใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ โทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ 199,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เจรจาต่อรองแจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ ขอส่วนลดนะครับ การันตีคุณภาพครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ รถเช็ค รถคัด รถนำมาฝากให้สมาชิกเลือกและชมจัดที่ใช่เลือกที่ชอบเอาที่ไหว เอาไปใช้งานให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกนั่นคือประโยชน์สูงสุดแล้วครับสำหรับกระบะตอนเดียวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้นำไปใช้งานนะครับ เอาไปทำเงินทำงานนะครับ สร้างอาชีพ รับรองว่าคุ้มสุดๆครับ คันนี้ภายในสะอาดสวยๆครับ ภายในยังไม่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ราคานี้นะครับ ใครชอบเข้าใจสนใจ ไปดูรถตรวจสอบนะครับ จะพาช่างพาเพื่อนไปเช็คก็ได้ครับ ปรึกษาไฟแนนซ์ได้ครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา สำหรับวีโก้นะครับ เป็นที่รู้กันว่าอึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายใช้ยาวๆครับ รุ่นนี้ใช้สบายครับ อะไรก็ดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ และสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถใช้งาน
เบื้องต้นก็เช็คและคัดมาแล้วครับ
กระบะตอนเดียวนี่ ราคาดีงามนะครับสภาพยอดเยี่ยม
ทีนี้สมาชิกชอบจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับภายในสวยสะอาดแล้วก็ใหม่มากเลยครับเบาะหนังเดิมจากโรงงาน
ลองเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพทดลองขับได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่า
สภาพโดยรวมถือว่า
คันนี้และช่องนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้สมาชิกได้เลือกศึกษา
สวยครับเพราะใช้งานแค่ 160,000 กิโลเมตรนะครับสองเจ้าของนะครับที่ผ่านมาถือว่าดูแลดีมากๆครับ
และถ้าชอบนะครับโทรเจรจาได้เลย แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี
รถยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดแน่นอนนะครับสำหรับ Altis นี่อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายการซ่อมบำรุงดูแล
กดคลิกที่ชื่อคลิปนะครับเข้าไปดูรถคันอื่นๆได้ครับในเพจใน YouTube มีหมดครับเน้นโทรเจรจานะครับปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีครับ
ไม่ยากไม่แพงครับใครที่กำลังเล็งหารถไปใช้งานนะครับลองเช็คและชมดูก่อนได้นะครับจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ
ก่อนที่จะจัดไฟแนนซ์ถึงธนาคารทางเต็นท์ก็จะ ช่วย
ถ้าท่านเน้นหารถใช้งานอึดถึกทน
วิเคราะห์แล้วก็ส่วน ที่ขาดหายไปก็ช่วยกันเติมนะครับเพื่อจะให้สมาชิกได้รถนำไปใช้นะครับ
ใช้ง่ายดูแลสบายๆก็คงต้องมี Altis นี่แหละครับมาเป็นอันดับแรกที่จะนำเสนอนะครับ
ลองเช็คลองชมดูได้นะครับวีโก้
สำหรับสมาชิกที่
2.7 เบนซิน CNG
สนใจจริงนะครับ โทรปรึกษาได้ครับ
สภาพสมบูรณ์สวยๆครับใช้ง่ายใช้สบาย
จะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับของ Joy Used Car นะครับ
อึดถึกทนขอบคุณครับ
ลอง